ลายกีบบัวลายมงคล ภาพสลักดอกบัวแปด กีบ ภาพสลัก โอ้อุโมงค์งามเลยว่ะ ถามลูก ถามน้องนโมว่าอยาก มาบ่ครับเห็นป้ายพนมรุ้งครับ น้องนโมว่าอยากมาก็เลยมาเลยครับ <laughs> คลิปนี้ น้องนโมอยาก
โม่มาเชื่อนะโม่
มาเห็น
กำลังลงกำลังลง
มาจากเที่ยแล้ว เที่ยนี้ นี่เที่ยสอง มาที่แรกบอก
โอ้ค่อนข้างสั้นนะครับพี่น้องเนาะบันไดขึ้นปราสาท
ขึ้นได้วันนั้นโม่
ห้าสิบสอง ห้าสิบสองขั้นครับนโมยาแลน โอ้มาอีกว่าพอ สั้น บ่แลนบ่แลนเลย ค่อยๆ ห้าสิบสองขั้นครับพี่น้อง ใกล้จะถึงแล้วครับ อีกพักหนึ่ง <laughs> อีกสั้นหนึ่ง ถึงแล้วครับ
ลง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 เดียวลงเดียวอ้วน
ถึงยังนี่ โอ้ถึงแล้วครับ
ช่างมีอยู่
โอ้ความสูงครับพี่น้อง
มีแล้วบัด
สวย
ต้องทายของล่าง
วิวสวยวิวสวยไป ถึงแล้วครับพี่น้อง <laughs> ปราสาท เขาพนมรุ้ง พักก่อนครับก่อนจะเดินหาชมถ่ายรูป <laughs> มื้อนี้คนคนค่อนข้าง หลายครับมื้อนี้วันหยุดช่วงหยุดยาวนะครับเนาะ สวยงามครับ เห็นแต่ ในรูป ไม่เห็น
เลย
ถ่ายรูปให้ก็ไม่รู้มันเดินทำอะไรกัน
ไปเลยป่ะ แป๊บหนึ่งโอ้นี่ครับด้านหน้าเป็นวิวเมืองเลยครับเนี่ยทั้งหลัง หลังคาเมือง ไป น้องนโมจะพาเขาไปชมครับด้านใน ไป ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนให้พ่อถ่ายรูปให้ก่อน
อ่า เอฟ ซี เข้าไปด้านในนะครับพี่น้อง มึงบรรยากาศ
เนี่ยทำไมทำแคบครับ
เอาปันลงไปก่อน เขาไม่ได้เอาไว้สำหรับเดิน ปันลงไปก่อนเลย คือภาษาทำพิธี
ดินละ อ่าครับผม คลิปต่อครับคลิปที่สองคลิปเขาไปใน ปราสาทนะครับผม ปราสาทเขาพนมรุ้ง ก่อนเขากับเมืองวิว สามร้อยหกสิบองศา อ่าครับพี่น้อง ด้านในก็ มืดเนาะครับบ่มี ไฟ โอ้ ต้องอ้อมครับ อ้อมไปด้านข้าง
บ่ให้เข้าวัน
อืม
ห้ามนั่ง
อืม
เขาก็อยู่
โอ้ด้านข้างจะเป็น เขาครับข้าง เข้าได้บ่ล่ะน้ำมัน มันเป็นนก อืมมันบ่ให้เข้าครับพี่น้อง ฮะ
อ้าวนี่เขาแดง
บ่มันขึ้นไปเข้ากัน โอ้ชมวิวครับ ด้านนอกปราสาท จุดชมวิวจุดถ่ายภาพครับ ตัวหนึ่งนะครับ
ทำไมเนี่ย
อืม ด้านหลังก็จะเป็นประตูที่รถมาจอดได้ครับประตูสาม มันเป็นประตู
ข้างโอ้
ประตูสามครับ ต่อไปก็สิ เป็นทางลงแล้วครับพี่น้องเดินเข้ามาทะลุแล้ว ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปหลังจากลงมาจาก อ่าปราสาทพนมรุ้งนะครับเนาะทางขึ้น ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเที่ยวด้านบน เดินขึ้น ประมาณสามร้อยเมตรนะครับจากที่เพิ่นบอกขึ้นไปลงมาแล้วครับ ตามคลิปนะครับพี่น้อง ด้านล่าง จะเป็นแบบลานจอดรถกับของฝากครับคลิปสุดท้ายครับ คลิปเที่ยวปราสาทพนมรุ้งสุดท้าย ก็ ดูจุด ของฝากครับพี่น้อง
น้ำตกกระทิงโลก
กระทิงแดง
ฮะ ไม่ใช่
ฝาก แวะซื้อของฝากก่อนลงก่อนกลับนะครับเนาะ เราก็จะได้เดินทางกลับ <coughs> สารคาม กุลาฮ้องไห้ ไปเมืองเขาเมืองน้ำเพื่อเราครับ มื้อนี้ มีโอกาสได้พาพี่น้อง มา เขาพนมรุ้งครับผม ด้านหน้าเป็นป้าย อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งครับผม อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม มาทางประโคนชัยครับ ขึ้นเขามาเล็กน้อยครับ มื้อนี้อากาศดีบ่แดด ก็ฝนบ่ตกเมื่อวานเพิ่นก็ว่าฝนตกนะครับพี่น้อง ฝนตก เบิดมื้อครับเมื่อวานมื้อนี้โชคดีครับครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บ่ตกครับ อ่าเลือกช็อป ของฝากกลับบ้านมีเสื้อมีกระเป๋าที่ระลึกต่างๆครับพี่น้อง นี่จะเป็นแผนที่ครับ นี่จะเป็นคำขวัญนะครับเนาะ เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผาไม้สวย รวยวัฒนธรรมครับผมพี่น้อง อ่า ที่ผ่านมาก็สิมี ตรงนี้ครับในเมืองแล้วก็ออกมาเขากระโดง อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็สิผ่าน สนามไอโมบายครับพี่น้อง ปั๊บแล้วก็สิมา เขาพนมรุ้งเนี่ยครับพิกัดสุดท้าย ครับพนมรุ้งอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอจอดรถลานจอดรถ มีกับข้าวกับน้ำร้านอาหาร กินข้าวก่อนขึ้นไปครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เหมาะ แก่การมา ท่องเที่ยว ช่วง บ่แดดแห้งครับผมอุณหภูมิ อากาศดี วันหยุดยาวครับมีวันหยุด มีวันหยุดยาวติดต่อกันสามมื้อครับผม ปิดคลิปกัน สำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะเดินทางกลับ สารคามครับบัดนี้